สวัสดีครับผมแมงทัพภู Channel นะฮะเนาะเราไปดูว่าอะไรหรือเปล่าเนาะไปนี่ปั๊มมาแวะกินข้าวนะ FC อืมก็หลายช่องนะฮะเนาะอ่า ก็แวะกินข้าวกันนะฮะเนาะอ่าพี่เฟื่องนี่นะฮะเนาะนี่นะครับไทยบ้านนอกอะไรเนี่ย
นึกว่าผู้สาวบ้านไหนแม่นสาวบ้านกกอกนี่แล้ว
อืม นะฮะอืม
บอกกินข้าวเที่ยงก็อิ่มแล้วมื้อนี้นะ
นี่นะฮะ
อิ่มอกอิ่มใจเลย
เที่ยงอีหยังยังบ่ทันได้ฮอดเพชรบูรณ์ก็มาเอามักนาวค่อย
เออ
เออ ว้าติโต
เปรี้ยวนะ
โอ้ย
มังนาวน่ะส้มหรือมังนาวหวานเนาะหวานอมเปรี้ยว
อืม อืมนี่ครับป้าจำลองก็แต่งตัวเอ่อตัวเปรี้ยวเปรี้ยวนะ
ถอดเสื้อแล้วเหรอ
ถอดเสื้อแล้ว
ไม่เป็นหนุ่มเกาหลีแล้วใช่ไหม
ไม่ครับพอแล้วนะฮะ
ไม่แล้วใช่ไหมร้อนใช่ไหม
มันร้อนแล้วนะฮะเนาะอากาศมันร้อนแล้ว
กินข้าวหรือยัง
กินแล้วนะผมอ่า
กินแล้วกินกับอะไร
กินลาบขาหมู
ลาบขาหมู
นะฮะ
ลาบกับขาหมู
ใช่ครับลาบขาหมูอ่านะ
มาดูฝั่งพี่ไทยบ้านนอกดูสิ
ครับ
อ่า
พี่ไทยบ้านนอก
ไปแล้วนะฮะเนาะนี่นะครับผม
ไฟแดงอยู่ข้างหน้า
อ่า
คือนี่แซงอย่างเดียวเลย
นะครับ
ผมก็พยายามขับไปข้างหน้าแกเพื่อที่จะให้แกตาม
อ่า
แต่แกก็เลือกที่จะแซง
เป็นยังไงบ้างเนาะนะฮะเนาะอ่า
พอทีนี้แกแซงไปแกไปจอดข้างหน้า
ตรงเรื่อยๆเลยครับ
ก็จอดตรงนั้น
ตรงเรื่อยๆเลย
แต่คิดว่าผมยังอยู่ข้างหลังอยู่ แต่ที่จริงอ่ะผมวิ่งไปก่อนแล้ว เออ แล้วมันก็หยุดต้องนานต้องนานทีนี้ แล้วก็คือตกขบวนไปเลยแบบนี้นะฮะเรียบร้อย
อ่า
น้องโอ้พูดเมื่อกี้เนี่ยว่า
เอาผมคือผมอาจจะพยายามขับนำหน้าให้แกเพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่าแกกับไปกับพี่โจ้มันจะบันเทิงบันเทิงแน่ๆอะไรเงี้ย
ขับนำหน้าเพื่อให้แกขับตาม
ใช่แต่แกที่เลือกที่จะแซง
อ๋อ
อะไรแกแซง
เจอไฟแดงแล้วไฟแดงแล้วตรงไปเลยครับ
แซงทีนี้เอาแล้วผมก็จอดข้างทางแล้วผมจอดลงไปทำธุระผมก็จอดตามอยู่นะ
อ่าฮะ
ตอนแรกเห็นจอดตามอยู่นะ
ไม่ใช่เดียวเนี่ย
พอจอดตามเสร็จนั่นแหละผมก็คิดว่าผมยังไม่มาอะไรเงี้ยผมก็เลย
มี
อ่าฮะ
จอดรอ
พี่ตี
อือฮึ
ผมดูไลฟ์สดเพิ่นอยู่
แล้วก็
อ่าฮะ
พี่น็อตพี่ปุ้ย
เออ สรุปแล้วก็คือ
confirm มา
ตามกันไม่ทันนั่นแหละ
บอก
อืม
พี่น็อตมาไหมพี่ปุ้ยมามาเย็นนี้บอก
นะ นี่แหละยิ่งไปกับพี่โจ้ยิ่งบันเทิงอีกครับทุกคน
นะฮะเนาะ
ผมว่าต้องหาคน
ทำนี่ นี่
ชำนาญทางข้างหน้าขับรถ
บอกมีละเบิดแล้ว
เนาะเวลาหลงอะไรเงี้ยมันจะได้แบบ
อ่าเราก็แวะมากินร้านร้านข้าวใบพัดขอนแก่นนะครับผมเนาะก็มีหลายร้านนะครับผมเนาะอ่ามีหลายร้านขาอ่าร้านขาหมูขั้นเทพร้านนะครับเนาะอ่าร้านปันปันนะครับเนาะอ่านะครับผมบรรยากาศครึกครื้นดีนี่ครับผมเนาะอ่าฮะครับผมพ่อพื้นมากับโจ้ครับผมอ่า
ยังไงครับกินข้าวยัง
กินแล้วครับผมอ่า
กินกับอะไรเอ่ย
ฮะ
กินกับอะไร
อ่าลาบขาหมู
อ๋อขาหมู
ใช่
ข้าวขาหมูนะคะ
ใช่ลาบขาหมูนะฮะ
ทานข้าวขาหมูกันนะคะวันนี้นะคะ
นะครับ ใช่นะครับผมเนาะอ่าไหนน่ะรถนักข่าวช่องเจ็ดน่ะ
ไหม
ไหนรถนักข่าวช่องเจ็ดน่ะ
จริงเหรอ
ไม่เห็นแมงกะบี้เขาถ่ายรูปกับรถนักข่าวช่องเจ็ดมานะฮะ
เหรอ
อ่า ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น
อืมพี่เตือเห็นรถนักข่าวช่องเจ็ดไหม
นี่นายแบบนายแบบเป็นไงบ้างวันนี้
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นเหรอ
นายแบบกินข้าวอะไรเอ่ย
ครับ
อืม
กินกินข้าวเหมือนลุงพลเลยฮะ
อ๋อเหรอ
ข้าวขาหมู
อ่า
ลุงพลกินอะไร
ลุงพลกินข้าวขาหมูเหมือนกัน
โอ้กินข้าวขาหมูเหมือนกัน
ครับเมนูเดียวกันครับผม
โอ้นี่
อ่าอืม
ไม่รู้แล้ว แต่พ่อฟื้นกับพี่โจ้
เออ
มาทีหลัง
แต่แกออกก่อนเด้
อันนี้แหละ
ก็ในรถแกไม่มีใครจับ GPS ได้ไง
อืม
อาหารทันทีเนาะก็อร่อยมากนะคะ
มากับโจ้ไม่ใช่เหรอ
อ่า
โอ้ยมันก็แล้วแหละ GPS จับไปไหน
นี่นะครับ บรรยากาศอ่ารอบๆนะฮะ FC เนาะฮะเนาะเรามาดูกันเลยนะครับผมร้านนะครับคุณครึกครื้นนะครับ FC แมงกะบี้ก็อิ่มแล้วมั้ง อิ่มแล้วเหรอ
อิ่มแล้วครับผม
อิ่มแล้วครับกินกับข้าวกับอะไรนะครับผม
เอ่อกะเพราครับกะเพรา
อ่าฮะอะไรนะ
กะเพราครับ
กะเพราเหรอฮะ
ใช่ครับ
แสดงว่าคุณโหลดคลิปเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ยเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายลุงพลนี่นะครับ
รวดเร็วจริง ๆ นะฮะอ่า
ครับผม
นะฮะนะฮะเนาะตามร้านนะอ่าฮะ
อ๋อเดี๋ยวแจ้ง
ครับเนาะ
โจ้ขอโทษ
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอใครกัน
เพราะเพราะฟื้นเห็นเห็นป้ายชุมแพไหมครับ
นะ
พ่อฟื้น
อ๋อเดี๋ยวโค้งก่อน
ใครอ่ะ
คือ
มันจะมีเส้นยูเทิร์นอยู่ซ้ายมือ
ลุงแหวง ผมจะตามไปครับ
ค่ะ
ไปไปถึงเย็นนี้ใช่ไหมลุงแหวง
ตกลงตอนนี้เขาอยู่ไหน อยู่บนเหรอ
อ่าตอนนี้นะคะรถอยู่บน
ลุงแหวงไปถึงเย็นนี้ใช่ไหม
อยู่บน
บนถนน
บนถนนซุปเปอร์ไฮเวย์
ทีมน่าจะไปถึงประมาณไม่เกินห้าโมงเย็นนะครับ
มากับใคร
มาค่ะ
ลุงแหวง นะซ้ายมือซ้ายมือจะเป็นเทศบาลบ้าน
คิดก่อน มากับโจ้
นะครับ
โอ้โหบันเทิงเลยถ้าทำตาอย่างนี้นะ
อ่าตรงไปอีกตรงไปอีกประมาณกิโลกว่า
มากับโจ้
โลกว่าๆ
มาได้ยังไงมากับโจ้
จะมีป้ายชุมแพอยู่ซ้ายมือนะครับ
โจ้เลยจับ GPS ได้เป็นอีกเออคลิปนี้นะ
พอเลี้ยวซ้ายเสร็จ
เพราะว่าโจ้ยกจอบ
ประมาณ
โจ้ยกจอก
ประมาณกิโลนึง
มีแต่ไลฟ์อย่างเดียว
ปั๊มบางจากอยู่ซ้ายมือ
เฮ้ยเอาบันเทิงนะคะมันต้องหาคนแบ่งไปหา
เห็นไหมเห็นไหมเห็นป้ายไปชุมแพไหมครับ
นี่นะคะก็
ต้องต้องแบ่งไปคนหนึ่งคนที่จับ GPS เป็น
อ่า
หาทาง
เบี่ยงซ้ายเด้ออย่าอย่าไปขึ้นสะพานเด้อ
พี่ออสอ่ะ
อืมฮะ
เออวีออนก็ได้ไปนั่ง
ใช่
เอาตอนแรกวีออนนั่งกับปืนไม่ใช่เหรอ
ไม่แน่ใจค่ะ
เขาเขาสลับกัน
ไปไปคันนั้นสักคนไหมโอเคพอ
เปลี่ยนรถเนี่ย
สลับกัน
พอฟื้นเลี้ยวซ้ายมาเลย
ไม่ต้องเอาคนเปลี่ยน เอาวีออนไป เพราะว่าเขาทำ
ใช่ค่ะ
GPS เป็น
ใช่
มันจะมีทางอยู่ซ้ายมือที่เป็นวงเวียนอ่ะ
ให้โจ้จับ GPS เหรอก็นู่นแหละครับถึงไหนก็ลบเลยครับ
เออเบี่ยงซ้ายแล้วไปยูเทิร์นในนี้น่ะ
แต่ถ้าจะให้ซื้อไอ้นั่นน่ะ
ซ้ายแล้วตรงมาเลยครับซ้ายแล้วตรง
ใช่เหรอใช่เปล่ามันต้องไปยูเทิร์นหรือเปล่าไม่ต้องไม่ต้องไปยูเทิร์นมาแล้วก็หันหน้ามานี่
อะไรครับผม
น่าจะไปนี่
อ่า
อ่าพอเข้าถนนใหญ่แล้ว
คุณเห็น
สังเกตซ้ายมือเด้อปั๊มบางจาก
คุณเห็นช่องเจ็ดอยู่ตรงไหน
ตรงนี้ครับ
ตรงไหนนะ
มันบังเอิญครับ
ไปแล้วเหรอเขาไปแล้ว
ไปแล้ว
โอ้โห
ไปแล้ว
ได้จุดเจ็ดแล้วนะ
เสร็จผม
โอ้โห ผมก็หาอยู่นะครับ
เออ
ผมก็หาอยู่ว่ารถช่องเจ็ดเขาจอดตรงไหน แต่คุณได้นะ คุณเห็นรถตำรวจยังตำรวจผมถ่ายตำรวจนะ
ใช่ครับ อ๋อ ตำรวจยังครับ
เออผมถ่ายตำรวจนะจุดแดงนั้นแล้วครับ
อ๋อดีมากครับดีมาก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
นะ
เดี๋ยวย้ายไปเดี๋ยวจะไปย้ายกับพี่เอ็มมาเออคันนี้
เราก็ไปสี่คนสบาย
อืม
แกเอามาอีกคันหนึ่งครับพอดีพาพ่อไปหา
ครับ
บางจากเด้ออย่าเข้าพี่ตั้ม
ตอนนี้โจ้แล้วก็พ่อฟื้นนะครับก็ให้มาปั๊มบางจากนะครับ
อ่านะฮะรอรอ ใช่นะครับ
ใช่ไหมครับพ่อหนุ่ม
ครับ ใช่ครับผม มาแล้วนะฮะ โอ
มาแล้วมาแล้ว
้ มาแล้วนะฮะ
ที่หลงเพราะว่าผมเห็นแกจอดรถตั้งนานนะฮะ
ว้า
แม่นบ่
ผมเห็นแกจอดรถ
ให้เรากินข้าวก่อนดีบ่
อืม
ให้เรากินข้าวก่อน แล้วหมด
มาแล้วนะฮะ พ่อฟื้นนะครับ โจ้แล้วก็ยายละแม่ละนะฮะอ่านะครับ หมอก็มาถึงแล้วนะฮะเนาะ
เหมือนจะตรวจใบขับขี่ไงไม่รู้อะ ถ้าโบกอะ
อืมนี่นะครับ มาถึงแล้วนะฮะอ่าอืมอืมอืมถึงแล้วนะอ่าโจมาถึงแล้ว
นะครับ
คนนี้จับจีเพชรเป็นไหมนะคนนี้เนี่ยเอามาดิ
อ่า อันนี้นะฮะเนาะ
จับจีเพชรเป็นไหม
อ่า
ไปไหนมา
เนี่ยนะครับเนาะมาถึงแล้วนะฮะอ่า
ไปหาสาวมา หรือว่าไปยกจอกมา
ไปยกจอบใช่ไหม
อ่ามาถึงแล้วนะฮะเนาะอ่า
ได้ข่าวเมื่อเช้าน้อยใจใช่ไหมครับ
น้อยใจอะไรครับเนี่ยมา
คุณบอกผมมาแล้วคุณน้อยใจใช่ไหม
น้อยใจอะไรครับ
คุณน้อยใจหรือเปล่า
จอดรออีก
เราจะถึงไงไง
น้อยใจอะไรเมื่อเช้านี้
ไปกินข้าวกินข้าว
อย่าน้อยใจนะ
กินข้าวกินข้าวกินข้าว
พวกเราอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
นะครับ
อ้าวโทรอยู่ไม่รับ
อ่า
โอ้ยโทรตอนไหน ดูไลน์อยู่อ้าวไลน์มาไงรับ
อืม
ปื๊ดนะฮะปื๊ดนะฮะ
เป็นเพื่อนเลยไง
อ่าพอฟื้นนะฮะเนาะ
ก็ไลน์ใหม่
โจ
เป็นไง
มีพวกเราอยู่นะครับ
มีพวกเราอยู่มีพวกเรา
นะครับ
พ่อฟื้นหลงเหรอ
นะครับ
ฮะโจ้
อ่าให้ให้กำลังโจใจโจนะครับ
อ่ารอเพื่อนนะ
รอเพื่อน
รอเพื่อนนะฮะ
ความหมายคือ
อ๋อ
เขาเขายังไม่มากัน
ไปรอมูล
อ่า
ยางตลาด ใช่
อ๋อ
ครับ
ไป
ปุ๊ดไปเลยนะครับ
อะปึ๊ดไปเลย
อ้าว
เจ้าพาไม่ไม่
อืม
เจ้าพาไป
นะฮะ
พ่อพื้นไปไหนมา
นะครับผม
นะฮะก็มาถึงแล้วนะฮะเนาะ
เนี่ย
โอเคนะครับผมเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็โอเคนะครับดีใจด้วยนะฮะเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเนาะ
อ่านะครับ